สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแกะ ULTIMATE LUMINOUS Ultraman Gaia เวอร์ชันที่หนึ่งนะครับ อ่า หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่มาเป็นแคปซูลทำไมถึงถึงมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า ผมจะบอกว่าผมสั่งซื้อจากญี่ปุ่นนะครับ สั่งมาได้ปีนึงแล้วแต่ยังไม่มีเวลาแกะเลย อ่า ก็อันนี้ผมสั่งซื้อจากญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นเขาจะ ห่อแบบนี้แล้วก็ใส่ซอง ซองพัสดุมาให้ ถึง จากที่ญี่ปุ่นมาถึงประเทศไทยเลยนะครับ ก็ บริการดีมากเลยครับ ก็มาไม่ให้เสียเวลาเรามาแกะกันเลย อันนี้นะครับก็จะเป็นอุลตร้าแมนไกอา เวอร์ชันที่หนึ่งนะครับ มา แกะเลย แกะออกมาปุ๊บก็จะ นี่นะครับก็จะมีทั้งหมดเป็นแผงประมาณนี้เลยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นใบแคตตาล็อกนะครับ ก็ชุดนี้ก็จะมีเซเว่นแล้วก็มีไกอาแล้วก็มีตึกอาคารบ้านเรือนตามนี้เลยนะครับก็นี่วิธีใส่ที่ถูกต้องนะครับ มีเซเว่นใส่อีกแบบหนึ่งไกอาจะใส่อีกแบบนึงนะครับ หลอดไฟไม่มีมาให้นะครับ หลอดไฟจะต้องหาใส่เองนะครับ ก็แกะออกมาแล้วนะครับ ก็ชิ้นส่วนจะมีประมาณเท่านี้เลยครับ มา ต่อกันง่ายๆเลย นี่ครับ นี่แบบนี้ง่ายๆชิวๆนี่ครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับอุลตร้าแมนไกอา เวอร์ชันแรกหรือ วี หนึ่ง นะครับ นี่มาดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่ นี่ กรอบจะเป็นสีแดงนะครับ ดูใกล้ ครับนี่ เออสวยงามอยู่ <laughs> นี่ อ่ะ โอเค เดี๋ยวใส่ใส่ใส่ฐานด้วยกันเนาะ มา ใส่ฐานด้วย ให้ล็อกกับนี้ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าสำหรับอุลตร้าแมนไกอา วี วัน หรือเวอร์ชันหนึ่งนั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาหลอด unit หลอดไฟนี่นี่นะครับ ใส่ในตัวอุลตร้าแมนไกอา วี วัน นะครับ มาวิธีใส่ไฟนะครับ ให้ดึงแบบนี้นะครับ ออกมาแบบนี้นะครับ เราใส่เข้าไปง่ายๆ แล้วก็เอาด้านหลังปิด แค่นี้ ก็ไฟก็จะส่องออกมาแล้วนี่ โอ้โห เหมือนจริงในในหนังเป๊ะเลยนะครับ นี่ Color Timer แล้วก็ดวงตาก็จะกระพริบ ไม่ใช่ ส่องแสงออกมาสิ เออ นี่ อ่า ที่จริง จะบอกว่า ที่จริงอยากอยากได้ วี สอง นะ แต่ว่า วี สอง มันเป็นแบบ P บันได หาไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นใครอยากได้ วี สอง แนะนำให้หาตัวนี้มาอีกหนึ่งตัว แล้วก็ทาสีดำซะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วอุลตร้าแมนไกอา วี หนึ่ง กับ วี สอง มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะนะครับ คือจะแตกต่างแค่สีตรงสีเกาะอกอย่างเดียวนะครับ โอเคครับ อ่ะ นี่วางซะ ก็เป็นไง เท่ใช่ไหมล่ะ เวลาใส่ unit ไฟแล้วไฟส่องออกมามันก็จะสวยมากเลยนะ อ่ะ นี่พอเอามาวางคู่กับตัวละครอุลตร้าแมนทีก้า แล้วก็นี่ แล้วก็อุลตร้าแมนไดน่า ก็จะกลายเป็นอุลตร้าแมนสาย ที ดี จี ทีก้า ไดน่า และไกอานั่นเองนะครับ นี่ ครบสามคนพอดีนะครับ ก็ ก็ทุกคนน่าจะจะรู้จักกันดีเนาะ ที ดี จี ช่วงนั้นคนฮิตกันมากเลยนะครับ นี่ พอมีสามตัวมาวางกันแล้วมันก็ครบคู่กันเลยนะครับ นี่โอเคครับ ก็สุดท้าย ขออนุญาตลากันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ